ไม่ได้
ไม่ได้แล้วแข่ง
นี่
ไม่ก็โยน
ราคา
เรา
ก็โยนให้เราอีกอย่าง
ครับเปิดครับเปิด
สุภา
ว่า
ผมวาง
ไม่ได้
แต่ถ้าเราโยนเรา
ตอบได้
เงื่อนไขเราครบนะ ดาที่ต่อ
ก็วาง
เงื่อนไขเราครบ
ดูสีเลยนะ
ฟ้าครับ
สีฟ้า
เหลือสีอะไรกูตัดสินเหมือนเดิมนะครับ
ต่อให้
ไม่แต่ถ้าเราได้เนี่ย
ไม่หวาน
เขาจะทำให้ดู
ไม่
ผมบอกอะไร
ไม่แต่
แต่อันนี้คือการตัดตรงๆนะตัดไปรอบ
ตรงแต่การเรียนต่อได้
ก็ดู
และต้องสร้างสามใบเรียงสามมาต่อหนึ่ง
ใช่
แล้ว
อันนี้ไม่ใช่
ไม่แต่ถ้า
ตัวแห่งจริงมาแล้ว
วาง
เย่อันนี้คือใช้ใส่ในวัน
ใช่ภาษาไทยเวอร์ชันแปลไทยเรียบร้อย
พันเลย
1,400
มันมีอยู่ใน Play Store 179แต่ว่า Play Store มันน่าจะไม่ได้ใช้กดเหมือนของจริง
อันนี้คือเวอร์ชันอัปเดตกฎล่าสุดแล้ว
Yeah bro ก็ทำครับถ้ามันแข่งสามอันนี่ก็แบบผมส่งสามคนไปซ้ำหน้ากันได้ไหม
ไม่ได้ต้องคนเดียว
ไม่ได้หรอไอ้ถูก อ่ะแล้วนี้ถ้าเราอยากมีเหรียญ
แล้วดังนั้นสามคนนั้นใครจะรับเหรียญนะ
ผมรับเอง
เดี๋ยวผัดจะรับแต่แบบ
มีเหรียญเดียว
1/3เหรียญ
ไม่ได้
จากต้นกลางไป
เหรียญช็อกโกแลตไม่นะอย่า
บุก
เดียว
อ่ะบุกนะครับ ตามนี้เลย แกะออกมาบุกเลย อย่าไปเคลม
ไม่ถ้าจะนั่งต้องที่สาม
ใครอยู่อ่ะใครอยากรู้ที่
แล้วปีโก้ เราพูดไปแล้ว
ก็เหลือไม่มี
แล้วก็แพ้แล้วก็แพ้เราไม่เหลือแล้วก็ปิดเลยนะแล้วก็ปิดอ่ะ
ปิดได้
เฮ้ยเราต้องช่วยคนที่เหลือแบบนี้เรา ช่วยเขาขนาดไหนแล้ว
Damage
อยากว่ามันแบบ
บุบ
แข่งให้น้องเขาแต่หน้า
หัวมุม
สีฟ้า
ปิดห้องปิดห้องล็อก
น่าจะเป็นตรงนี้ที่บุบ
แล้วก็ขนมจีบแล้วก็ แน่นอน
น่าจะตรงนี้ที่บุบเยอะ จากนั้นที่ห่อมามี bubble บางๆ กับ ตัวกระดาษ มันกันบุบไม่ค่อย work คราวหน้าก็ทำให้มัน work กว่านี้หน่อยนะครับ
ก็ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่เอ้ยสี่ห้าตรงนั้นเนี่ยสาม อุ้ยไม่ช่วยแล้วไม่ช่วย